อะไรกัน ไคหยู เขา ได้ยังไง
ฉันไม่เชื่อว่าวันนี้จะมาถึงจริงๆ
นายรู้สิ่งที่ฉันต้องการถาม
มันไม่ง่ายสำหรับฉันที่จะรักษาตระกูลมู่หลงไว้ด้วยกัน ตลอดชีวิตของฉัน ฉันถูกควบคุมโดยอุ้งมือสำคัญพวกนั้น เวลาของฉันหมดแล้ว หากนายต้องการถามอะไร ให้ถามเจิง การมีส่วนร่วมของเขาล้ำลึกกว่าฉัน และความหลงใหลของเขาก็เช่นกัน หากเป็นนาย นายจะหลุดพ้นจากชะตากรรมของนาย
พ่อ เป็นไปได้ยังไง นายทิ้งความลึกลับไว้เบื้องหลัง เพื่อปลดปล่อยวิญญาณของนายก่อน มู่หลงเจิง นายเร็วจริงๆ
นายท่าน
พวกนายสาสางเริ่มวุ่นวาย ฉันจะตามเขาไปดู
คารวะ ฉันไม่เคยคิดว่าเราจะได้พบกันอีกครั้ง
พี่
น้องรอง พ่อกับไข้หยู
มู่หลงเต๋อ พฤติกรรมของนายทำให้ภาพลักษณ์ของตระกูลมู่หลงมัวหมองอย่างหนัก จากนี้ไป ฉันจะรับผิดชอบตระกูลมู่หลง
หลงเทียนกัง นายซ่อนพลังของนายไว้จริงๆ ซ่อนพลังของฉันเหรอ ฉันแค่ไม่สนใจที่จะลองด้วยซ้ำ ฉันต้องถามคำถามบางอย่างกับเขา
ฉันมีธุระกับเขา
หืม
อาจารย์
หลี่เสี่ยวฟานทะเลาะอะไรกับเขา วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ